ไปแล้วอ่ะ มาเร็วมาเร็ว เร็วมาเร็ว อืม เจออีกเปล่า เออเจออะไรอะลูก เบบีเจออะไรครับ อืม เอ้ย เจอตัวอะไรอ่ะ หรือตัวอะไรครับ อืม อืมเจออะไรเจอมดเหรอ เบบีเจอมดเหรอครับ อืม เบบีเจอมดเหรอ อืมไปไหนอ่ะ เบบีไปไหนครับ เบบีมาอีกแล้วเบบีเบบี เจอเป้า เจอเป้า เฮ้ย ตัวตัวอะไรนะ เอ้าโอ้โอ้โอ้ ไปนู่นแล้ว